วันนี้เราเจอกันนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง ปีสองห้าประมาณช่วงหกโมงนะครับ เจอกันที่ กราฟทองนะฮะราคา สองเก้า ห้าสอง นะครับ ก็เปิดตลาดนะครับ เปิดตลาดวันนี้นะก็ ประมาณการ โอกาสที่จะขึ้นไปนี่ก็ยังมีนะเพราะว่าราคาที่ ให้ไว้นะครับที่ ทางแนวรับแนวต้านนะ ของวันจันทร์นะเดี๋ยวไปดูว่า จะมี เมื่อวานก็ทำกำไรไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในห้องซิกนะ เยอะเลย เราไปดูนะครับที่ แนวต้านที่สำคัญนะครับจะมีอยู่สองแนวนะครับ ของวันของอาทิตย์นี้นะครับของอาทิตย์นี้ก็ไปถึงวันที่สามมีนาแป๊บเดียวก็เดือนมีนาแล้วเนาะ แนวต้านอยู่ที่สองเก้าสี่สอง นะครับ แนว ต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองนะครับอยู่ที่สาม ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ผมมองว่าทองมันจะย่อลงมานะครับที่แนวรับที่ต่ำเลยนะจะมีอยู่สองแนวคือสองแปดหกสาม แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของ แนวรับที่สำคัญ แล้วก็เรามาดู indicator ตัวนี้นะครับ indicator ตัวนี้นะครับ เป็น indicator ที่บอก volume เฉพาะแท่งนะ แล้วก็จะมีตัวที่ผมเซตขึ้นมาไว้นะ จะมีตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ที่บอก volume เฉพาะรายใหญ่นะอันนี้ไม่ได้บอกรายเล็ก ก็คือจะเป็นตัวที่ตัดสัญญาณสังเกตไหมครับมันจะมีตัวที่ นี่ฮะ ระหว่างเส้น zero zone ตรงนี้ มันจะมี volume ที่ cross ลงไปแล้วก็ไม่มีราคาเลย ตัวเนี้ยเป็นช่วงที่รายเล็กเข้าซื้ออันนี้คือรายใหญ่ที่อัดราคาเข้ามานะครับเห็นไหมฮะ เขาจะบอกตามสีเลยนะครับ เขาจะบอกตามสีตามแท่งนะครับนี่คือในส่วนของ indicator ครับ ผมมองว่าตัวนี้นะครับมันใช้ง่ายนะครับสำหรับ คนที่ เข้าใจการเทรดนะครับก็คือต้องระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยจะไม่เข้าใจว่า เขาดูกันยังไง นะ แล้วก็มาดู indicator ตัวนี้นะครับตัวที่ ผมใช้อยู่นะ ตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะบอก volume เฉพาะแท่งนะครับจะบอก volume เฉพาะแท่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ขึ้น สูงสุดนะครับ มีโอกาสที่จะ ทำ all time high รอบหนึ่งก็คืออยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน time frame เอช หนึ่ง นะผมจะวิเคราะห์แค่ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ที่ราคาที่ให้ไว้นะครับลอง อันนี้คือการคาดการณ์นะครับก็จะมี ส่งผล หรือแนวโน้มนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นข่าวในเรื่องของการเมืองก็ดี ในเรื่องของ การเข้าซื้อทองคำนะครับที่มีมูลค่ามหาศาลของอเมริกา นะครับแล้วก็ในส่วนของสงครามการค้า การขึ้นภาษีนะฮะ อันนี้มีผลต่อทองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือปัจจัย ภายนอกนะครับ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้อันนี้เราต้องเข้าใจในระบบของการ ทำกำไร จากคู่ ทองนะครับเพราะว่าทองเนี่ยปัจจัยของเขาคือเขามีดอลลาร์เป็นตัวค้ำคือตัวตัวรอง ตัวหลักก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ตัวรองก็คือดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่คือเหตุผลของ การเทรดคู่ทองนะครับต้องฝากไว้ สำหรับคนที่ เข้ามาติดตาม ช่อง Money in Air นะครับผมก็จะถ่ายทอดในส่วนของ เกี่ยวกับข้อมูลแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ เข้าใจนะครับเพราะว่า จุดประสงค์ของ ผมทำช่องนะครับก็คือเป็นจุดประสงค์เดียวก็คืออยากให้คน ได้เรียนรู้ ในสิ่งของ ระบบนี้ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เลียนแบบทำตามและเหตุผลได้ด้วยนะครับ นี่คือ เจตนา นะครับก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องด้วยนะครับฝากกดติดตาม นะครับสาระดีๆแบบนี้นะครับ ผ่านช่อง Money เนี่ยด้วยนะครับ วันนี้ก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ